คือที่รู้ๆต้องยอมรับกับว่ายางนี้เดิมๆเลยมาจากภาคใต้นะครับ มาจากภาคใต้ ที่แรกน่าว่าจังหวัดตรังครับถ้าจำไม่ผิดนะ น่าว่ายางต้นแรกที่จังหวัดตรังแต่ มีดกรีดยางเลยว่าทำปนีต้นตำรับนี่ผมเห็นจากโทรศัพท์เดิมๆมาจากพี่น้องชาวอีสานและก็พี่น้องชาวภาคเหนือครับ เลยให้ปีก็ที่บ้านทำให้ง่ายจริงๆครับสุดยอดครับ ไอเดียดีมากครับยอมรับเลยนี่ ไอเดียสุดยอดมากกับมือไม่ต้องแตะขี้ยางเลยครับ ไม่ต้องไปแตะไม่ต้องไปตองให้มือมิ้นเลย แควะที่ผลไม่ได้กรีดไม่ได้ขันไม่ได้อะไรสิ่งครับ แรกๆคิดว่ามันจะกรีด จะขันจะลำบากจะกรีดยากนะมันกรีดยางยากจะขัน เทเคียนี่ไม่ครับตัดบายมาก แล้วก็คือยอมรับกับว่าไอเดียดีมากครับภาคใต้ถ้าจำไม่ผิดว่าตัดมานานแล้วไม่เคยเห็นที่ครับทำเงียง ทำตัวเกี้ยว ก้อนยางมันนี่ครับ สุดยอดครับยอมรับว่าไอเดียดีมากครับ